ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Marvel Super War ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวตัวละครอย่าง Moonstar ถามว่าทำไมถึงมารีวิว Moonstar เนี่ยก็เพราะว่าเมื่อวานตอนที่ผมลง rank ผมโดนตัวละครตัวนี้ฆ่าไปและปรากฏว่าตัวละครตัวนี้เป็นหนึ่งตัวละครที่มี skill ที่น่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะไม่ดังและหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักแต่ว่า skill ของตัวละครตัวนี้มันค่อนข้างออกแบบได้น่าเล่นมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันมีความสามารถ skill เป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่ skill ติดตัวนะครับ ตัวละคร Moonstar เนี่ยจะสามารถ train monster ป่าได้ทุกตัวยกเว้น buff แดง buff ฟ้า ส่วนวิธีในการ train monster เนี่ยก็ให้เราเดินไปใกล้ monster ตัวที่เราต้องการจะ train แล้วมันก็จะมีปุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เรากดไปทีหนึ่งนะ รอนะครับผมรอจนกว่าหลอดด้านล่างตรงนี้จะเต็ม พอหลอดด้านล่างนี้เต็มนะครับเวลาเราฝึก monster เสร็จแล้วเนี่ย monster ก็จะมาเดินตามเราและเวลแล้วก็เงินนะครับผมเราก็จะได้เหมือนกับการฆ่า monster ตัวนั้นเลยนะ ก็ถือเป็นหนึ่ง skill นะครับผมที่ช่วยเจ้าตัวละคร Moonstar เนี่ยมันฟาร์มได้ไวขึ้นและก็ไม่ต้องเสียเลือดด้วย ต่อกันที่ skill กดใช้ skill ที่หนึ่งนะครับเราจะยังไม่สามารถกดใช้ได้จนกว่าเราจะทำการโจมตีธรรมดาใส่เป้าหมายศัตรูก่อนนะครับพอเราโจมตีธรรมดาไปแล้วนะครับมันก็จะมี stack ขึ้นที่เท้าศัตรูนะ จะสามารถ stack กันได้สูงสุดที่ห้า stack นะครับและพอ stack มันครบห้า stack เราจะสามารถกด skill หนึ่งได้ครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นการยิงฝนดาวตกลงมาใส่ศัตรูประมาณนี้เลยนะครับต่อกันที่ skill ที่สองจะเป็น skill ในการเคลื่อนที่จะสามารถพุ่งไปยังทิศทางที่กำหนดได้และระหว่างพุ่งไปเนี่ยตัวละคร Moonstar ก็จะทำการยิงธนูใส่เป้าหมายจะทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ slow สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเพิ่ม Attack Speed ให้ตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน สองจุดห้า วินาที skill ที่สามนะครับจะเป็น skill ในการที่จะทำงานควบคู่กับ skill passive ของเราเลยนะครับก็เวลาที่เราทำการฝึก monster ป่าแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวมันก็จะให้ความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แต่มันก็จะมีแค่ สอง ความสามารถเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่าเราฝึกตัวไหนจะได้ความสามารถไหน ก็ตัวแรกที่ผมฝึกมาอยู่เนี่ยก็จะเป็นแมงมุมนะครับตัวนี้ก็จะได้รับความสามารถ stun นะหรือถ้าเราไม่ฝึกแมงมุมแต่มาทำการฝึกเจ้าตัวละครตัวนี้ก็จะได้รับความสามารถ stun เหมือนกัน ส่วนถ้าเรามาฝึกเจ้าตัวละครจระเข้ตัวนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นจระเข้หรือเปล่านะ เราก็จะได้รับโล่ ดูดซับความเสียหายและก็เพิ่ม speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์นาน สองจุดห้า วินาที หรือหมาป่าสามหัวตัวนี้ก็จะได้รับเป็นโล่เหมือนกัน ทีนี้เราก็มาดู skill ที่สามตอนที่เราทำการกดใช้กันนะครับผมเมื่อเรากดใช้เนี่ย monster มันก็จะทำการให้ลูกบอลเรามาสามลูกนะครับเมื่อเราโจมตีจนลูกบอลลูกที่สามเนี่ยไปโดนศัตรูศัตรูก็จะติดสถานะนั้นๆนะครับอย่างเช่นผมเลือกแมงมุมมา มันก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดหวาดกลัวหรือว่าติด stun นะครับผมเป็นระยะเวลา ศูนย์จุดหกห้า วินาที ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนมาเป็นหมาสามหัวนะครับมาดูกันว่าการสร้างโล่มันจะเป็นรูปแบบประมาณไหน ของหมาป่าสามหัวเนี่ยเมื่อเราทำการกดใช้ skill เราก็จะได้รับโล่มาทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปทำการโจมตีศัตรูให้มันครบ สาม ครั้งเหมือนของแมงมุมแล้วก็ของไอตัวใหญ่ๆตัวนั้นนั่นเองนะ และทีนี้ก็มากันที่ skill ulti นะครับ จะเป็น skill ในการ buff นะ เมื่อเรากดใช้ skill ulti เนี่ย ตัวละคร Moonstar จะได้รับ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบ Attack Speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบ และ monster ที่เราเลือกมาติดตามนะครับผมก็จะได้ Attack Speed นะครับผม ยี่สิบ แล้วก็ Movement Speed นะครับผมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และระหว่างที่เรากดใช้ skill ulti อยู่หาก monster ป่าของเรานะครับผมไปทำการโจมตีโดนศัตรูนะครับมันก็จะช่วยเราเนี่ยสามารถเก็บ stack ของ skill หนึ่งได้ไวขึ้น แล้วก็จะช่วยลด cooldown ของ skill สองอีกด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียด skill ของตัวละคร Moonstar ก็จะเห็นได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครที่มี skill น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมคือสามารถประยุกต์ skill ได้หลากหลาย จากการเลือก monster ที่เราจะนำมาเลี้ยงนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเจ้าตัวละครตัวนี้ในเกมกันดีกว่านะครับถ้านับการเล่นตัวละครตัวนี้ในเกมของผมเนี่ยเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการเริ่มฟาร์มนะแต่ไม่รู้เขาจะมาเวทหรือเปล่าน่าจะไม่นะ
When you know what others feel,
ถ้าไม่ใช่ rank ไม่ ค่อยเจอเวทนะครับ
they're a lot easier to defeat.
เดี๋ยวผมจะทำการเอา creep ตัวเล็กตัวนี้ก่อนนะเป็นแมงมุมเกิดมานะครับจะได้มีแมงมุมมาช่วยตั้งแต่ต้นเกมเลย รอ creep เล็กเกิดครับ ตอนที่เราฝึก creep เนี่ยเราก็จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ Gold ด้วยนะครับเหมือนเป็นการฆ่า creep ตัวหนึ่งเลยนะ นี่ครับผมได้เงินมาแล้วก็ได้เวล
Protect allied turret.
เป็นตัวที่ผมมองว่ามันฟาร์มค่อนข้างไวนะครับเดี๋ยวเรามา gank สักหน่อยแล้วกัน เสีย flick ไปแล้วนะ และแมงมุมเราไล่ไปถึงนู่นเลยนะครับ
None will stand against us.
ได้มาแล้วหนึ่ง kill ครับผม
Allied turret.
สกาเลตเขามา เบสเขาก็มาครับ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนครับ ถอยก่อนนะเพื่อนเจ็บ
An allied hero has been defeated.
แต่เพื่อนเราเข้าสุดมากเมื่อกี้นะเข้าคนเยอะกว่าเรากลับไปฟาร์มต่อดีกว่าครับ ข้อเสียของตัวนี้จากที่ผมเห็นเนี่ยเหมือนว่าจะเป็นในเรื่องระยะนะครับ ระยะมันค่อนข้างยิงใกล้กว่า carry ตัวอื่น แล้วเบสจะเข้ามาเราก็ต้องเล่นระยะกับเขาหน่อยครับผม
An enemy hero has been defeated.
เขาเข้ามาลึกนะสกาเลตไม่ได้ตามมาด้วย
Protect allied turret.
เดี๋ยวผมไปช่วยล่างก่อนดีกว่าครับเหมือนว่าล่างจะโดนกด
Enemy hero has been defeated.
เรามาเอาเสือต่อครับ จะไหวไหมเนี่ยกับการเอาเสือสกาเลตก็เห็นนะ
Ally turret.
ถอยก่อนดีกว่าผมไม่ชัวร์ว่าจะได้ไหมนะเบสก็มาด้วย เลือดผมโลด้วย
An ally hero has been defeated.
เขาเปิดอยู่ไม่ทันครับ ไม่เป็นไรนะ เราไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่น
Protect ally turret.
เดี๋ยวเรามา gank เลนบนดีกว่าครับ
Protect ally turret.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววูล์ฟเวอรีนเข้าไปในป้อมเลยเหรอ
Protect ally turret.
โอ้แล้วตัวนี้แรงมากแต่เราได้อยู่
Victory streak.
ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมทองทองเสื้อทองทองเมื่อกี้ที่วูล์ฟเวอรีนเราเข้าไปเปิดในป้อมนะ เดี๋ยวเรามารอ gank เลนกลางดูดีกว่าว่าจะได้ไหมสกาเลต ตายเองนะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> ไม่น่าเลยครับสกาเลตปรับใหม่แล้วมัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ skill สองเพราะมันล็อกนะ
Ally turret.
แล้วเพื่อนเรานี่ยับทุกเลนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนบนเลนกลางเลนล่าง แบบนี้ผมฟาร์มลำบากนะว่า carry ฟาร์มมันต้องการของสักนิดนะครับตอนนี้ของยังไม่ค่อยมี
Has been destroyed. An ally hero has been defeated.
แล้วผมปล่อยดาวตกไปไหนนั่นน่ะ
Enemy hero has been defeated. Protect ally turret. Shut down.
สวยครับจังหวะนี้ แต่ว่าฮักดันฟรีนะข้างล่าง เหมือนว่าเพื่อนเราจะบวกกันแถวๆเซอร์เทอร์นะครับเป็นวูล์ฟเวอรีนอีกแล้วหรือเปล่าเนี่ย วูล์ฟเวอรีนคนเดิมนะครับ
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
จริงๆเราไปปิดล่างเลยนะล่างมีสองตัว มีล็อกเก็ตกับฮัก แต่เราจะไม่เข้าไปก่อนนะครับเพราะล็อกเก็ตมันยิงแรง ถอยกันครับต้องให้เพื่อนเราเปิด
An ally hero has been defeated.
แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีใครเอาล็อกเก็ตแลคคูนลงนะคือมันยิงแรงมาก
None will stand against us. An ally hero has been defeated.
เรียบร้อยวูล์ฟเวอรีนตายครับ
An ally hero has been defeated.
เรากลับบ้านดีกว่า
An allied turret has been destroyed.
เอาแล้วเบสเข้ามาอย่างนี้ก็สวยสิครับ
An allied turret
เขาโดดมาคนเดียวนะโอ้แต่ล็อกเก็ตอะไม่มีใครเอามันลงแน่นอนครับผมตอนนี้มันเป็นตัวละครที่ถ้าอยู่ถึง late แล้วเก่งมาก ดูท่าเกมนี้ผมน่าจะแพ้แหละปาฏิหาริย์คงไม่มีแล้วครับ
Double K O. Ally turret. Victory streak. Victory streak. Protect ally turret. Shut down. An allied turret has been destroyed.
เอาสกาเลต stun ไปแล้วเหรอ
None will stand against us.
โอ้อย่างน้อยก็ได้สกาเลตมาตัวหนึ่งครับ เมื่อกี้เดินไม่ออกติด เหมือนจะติดมึนติดอะไรสักอย่างนะ
An ally hero has been defeated.
แต่ตราบใดที่เกมยังไม่จบเราก็จะพยายามสู้ต่อไปนะครับ แต่เพื่อเราไปสู้อะไรกันตรงนั้นนอกป้อมนะ สู้นอกป้อมไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เราไม่มีตัวยืนแท้งเลย แล้วเขาตัด buff ผมไปทุก buff เลยนะล็อกเก็ตและคูณเนี่ย กาเล็กตัดระเบิดแล้วครับ ระเบิดสามป้อมเลยนะ โอ้ตรงนี้มีคนเข้าไปแล้วครับบูเบอรีน แล้วทีหน้าเขาเอาผมก่อนเลยนะ ผมรู้ชื่อตัวละครแล้วนะครับ เข้าไปอ่านเมื่อกี้
Protect ally turret.
แต่เขาจะจบแล้ว เขามีเซอร์เทอร์ด้วย เราจะไม่ยอมครับ ต้องรีบเคลียร์ creep ก่อนครับ
Been defeated. An enemy hero has been defeated. Protect ally turret. Your base is under attack.
สกาเลต flick ไปแล้วนะ
An ally hero has been defeated. Amazing.
โอ้ล็อกเก็ตไลคูนยิงสวนมาตายครับ น่าจะจบแล้วแหละ เรียบร้อยครับผมแพ้ไปตามระเบียบนะ ไม่ไหวจริงๆครับ ทีมเราตายกันเยอะมาก และในที่สุดผมก็ได้ เอ็ม วี พี ในการอัดคลิปสักทีนะครับ แต่ว่าเป็น เอ็ม วี พี ของผู้แพ้นั่นเองนะกันว่าคลิปในการมารีวิวเจ้าตัวละคร Moonstar ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายนะครับ